กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อวิโมกข์ครับ และสวัสดีกัลยาณมิตรผู้ชมรายการทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสดีมาวัดปิปผลิวนารามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงหลังเนี่ยพระอาจารย์ได้สอนถึงโรดแมพหรือว่าเส้นทางในการภาวนา
อืม
ว่าปฏิบัติเพื่อที่จะทำให้การภาวนาปฏิบัติเนี่ยไม่เนิ่นช้า ผมก็เลยอยากจะขอเรียนพระอาจารย์หลวงพ่อ ช่วยถ่ายทอดเส้นทางปฏิบัติเหล่านี้ให้กับผู้ชมรายการด้วยครับ
อืม เจริญพร ในการปฏิบัติธรรม เราต้องปฏิบัติธรรมทั้งในชีวิตประจำวัน
ครับผม
ในขณะทำงานยืนเดินนั่งนอน แต่ขณะเดียวกันก็ต้องปฏิบัติธรรมตรงที่ ในรูปแบบของการนั่งสมาธิ
ครับผม
มันถึงจะ พร้อมแล้วก็เสมอ ทำให้เรา ไม่ เนิ่นช้าในการปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งก่อนที่เราจะนั่งหลับตาเนี่ยเราก็ควรลืมตาก่อน ฝึกอย่างในชีวิตประจำวันก่อนสักห้านาที
อืม ครับ
ด้วยการ มีสติ รู้สึกตัวทั่วพร้อมทั้งภายนอกภายใน รู้สึกตัวให้ดีนั่งอย่างไรขยับอย่างไร ลมหายใจเป็นยังไง ร่างกายเราตึงหรือเกร็งไหม แล้วรู้สึกตัวถึงอารมณ์จิตใจของเรา ซึ่งอันเนี้ย นะเราก็จะได้ความสงบ ที่มัน เรียกว่า มีวิปัสสนาเกิดขึ้นด้วยตั้งแต่แรกเลย
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้น โดยมากเราจะมุ่งเน้นแต่นั่งสมาธิ
ครับผม
แต่จริงๆแล้วในการนั่งสมาธิอย่างเดียวเนี่ยมันไม่พอในชีวิตประจำวันเนี่ยเราต้องให้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมเห็นกายเห็นใจเรา นะ อ่า ตอนนี้พอก่อนนั่งเนี่ยสมมติว่าตอนนี้เราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมอ่าผ่อนคลายปล่อยวางแล้วมีกายคือตัวเราเนี่ยให้รู้สึกตัวเป็นเครื่องอยู่หรือ ตรงที่เรานั่งเนี่ยเรารู้สึกถึงลมหายใจก็ให้ผ่อนคลายรู้สึกหายใจเป็นที่สบายเป็นเครื่องอยู่ นะ ในชีวิตประจำวันเหมือนกัน ถ้าเวลาเราต้องเคลื่อนไหวเร็วๆเนี่ย เราก็รู้สึกถึงกายเป็นเครื่องอยู่แล้วก็
อืม
ความรู้สึกตัวที่ที่บนฐานกายมันก็จะเหมือนกับมี การเห็นตัวเราเองกำลังยืนกำลังเดินเดินเร็วเดินช้ารีบเดินเห็นไปถึงใจเราด้วยที่รีบเดินอ่า
อย่างนี้เป็นสัมปชัญญะ
แต่ ใช่สัมปชัญญะในชีวิตประจำวัน
ภายนอกใช่ไหมครับ อ๋อ
อ่าแต่ถ้าเราไม่ได้เดินเหินอะไรเรานั่งอยู่ในที่ทำงานนั่งอ่านั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ย เราก็รู้สึกไปถึงกาย และลมหายใจ อ่าเพราะว่าอ่าขณะนั่งเนี่ยเราจะรู้สึกลมหายใจได้ง่ายนะ
อ๋อครับ ครับ
อ่าแต่ถ้าขณะเดินเราจะรู้สึกกายได้ชัดอันไหนชัดเราก็รู้สึกอันนั้น
ครับ
เป็นเครื่องอยู่
ครับ
พอจิตเรามีเครื่องอยู่กายหรือลมหายใจในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะเกิดสัมปชัญญะรู้สึกตัว
ครับ
แล้วก็เห็นด้วยความรู้สึกตัวมีสติเห็นกายกำลังทำอะไร เห็นการทำงานของกายเห็นกิจกรรมต่างๆของกายเห็นแม้กระทั่ง องค์ประกอบของกายมันมีร้อนมีเย็นอ่ามีเหงื่อมี มีสกปรกเหงื่อใครมันจะเห็นอย่างนี้มันจะเกิดเกิดวิปัสสนาในเบื้องต้นเห็นธาตุสี่แล้วเดี๋ยวมันก็เห็นละเอียดไปถึงขันธ์ห้า
อืม อืม
ว่า กายเรามันก็ประกอบด้วยหน้าที่อยู่ห้าอย่างรูปก็ดื้อยืนเดินนั่งนอนเวทนา อ่า ก็คือความรู้สึกต่างๆสัญญาความจำได้หมายรู้เนี่ยมันจะเห็น
อืม ครับ
มันจะเห็นแยกขันธ์ถ้าเรามีสติรู้สึกตัวเป็นเครื่องอยู่ที่กายหรือลมหายใจ สัญญาสังขารความปรุงแต่ง คิดก็รู้คิดก็เห็นใจเราปรุงแต่งอะไรก็รู้เห็นแล้วก็วิญญาณวิญญาณเราไหลไปทางตาวิญญาณไหลไปทางหูก็เห็น
อืม
อันนี้ก็คือเห็นแยกขันธ์เลย
อ๋อครับครับ
แต่ทีนี้ เวลาเรามีโอกาสเนี่ยนะ ควรมานั่งสมาธิด้วย
อืม
รู้จำเพาะลมหายใจอย่างเดียวเลย ให้รู้ของเราเนี่ยมันมีกำลัง
อ
เพืราะบางทีเรารู้สึกตัวทั่วพร้อมมันก็ได้ความสงบได้วิปัสสนาเห็นแยกขันธ์แต่ว่า
ม
มันยังไม่มีกำลังเวลาข้างในมันเกิดอะไรโมโหขึ้นมา
ครับ
เกิดอยากเกิดต้องการขึ้นมามันมันมันรู้เท่าไม่รู้เท่าบางทีรู้เท่าทันแต่ว่ามันวางไม่ได้
ครับ
รู้สึกตัวเหมือนกันแต่มันวางไม่ได้
แบบรู้หมดแต่อดไม่ได้ครับหลวงพ่อ
อดไม่ได้ เส้นทางปฏิบัติก็คือต้องมีการฝึกแบบรู้สึกตัวทั่วพร้อม
อ่า
มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือมีสติรู้สึกตัวแล้วก็เห็นกายเห็นใจอย่างเป็นกลางๆอ่าอันนี้ก็คือเราก็ต้อง
ครับ
ต้องฝึกให้มันสม่ำเสมอตลอดเวลาทั้งวัน
อ๋อครับ
แต่ ในความเป็นกลางเนี่ย บางคนเป็นกลางได้ไปเดี๋ยวเดียว
ใช่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะฝึกให้เป็นความเป็นกลางที่ตั้งมั่นนะ
<laughs> ต้องต้องในรูปแบบอืม
ตั้ง ตั้งมั่นแบบได้นานขึ้นแล้วก็บ่อยขึ้นก็ต้องมีนั่งสมาธิหลับตา โดยเรียกว่า หลวงปู่กัสสปะก็บอกว่า ในการกรรมฐาน ในการนั่งในอานาปานสติเนี่ย ก็ให้มีสติ ให้ดี รู้สึกตัวให้ดีลมหายใจเป็นยังไงนะ แล้วก็ใส่ใจ
อืมครับ
ใส่ใจให้ดีลมหายใจเป็นยังไง นะ แล้วก็พิจารณา
อืม ครับผม
เน้นไปที่ลมหายใจเลย อย่างเดียว
อ๋อ
หมายถึงว่าก่อนลืมก่อนหลับตาเราก็ลืมตาก่อนนะให้รู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วเรารู้สึกได้ว่าเออผ่อนคลายแล้วตัวมันตั้งตรงแบบสง่างามไม่ไม่ตึงไม่เกรง
อืม อืม
มันมันมันข้างในสัมปชัญญะทางกายมันตื่น
อืม
แต่ว่ายังขาดสัมปชัญญะทางใจ
อ๋อใช่ครับ
อ่าซึ่งทำให้อันเนี้ย รู้ตัว ไม่ตื่นหรือเกณฑ์กลางไปเดี๋ยวเดียว
อ๋อ ครับ
นะหรือเป็นกลางนานๆที
อ๋อครับ
<laughs> ส่วนมากจะไปโมโหเขาไปเกี้ยวกราดไปอะไรต่างๆนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เราก็เลยว่า เราสามารถไหมสมมติว่ารู้ สมมติว่าเราอ่านหนังสือเนี่ยนะ อืม อาจจะฝึกถ้าใครไม่ไม่ใครชอบอ่านหนังสือก็ฝึกอ่านหนังสือก็ได้
ครับ
อ่าช่วงอ่านหนังสือทั้งทั้งเนี่ยตลอดเวลาทั้งเล่มเนี่ยนะอ่าบางคนก็อ่านได้แค่สองสามนาทีแล้วก็เบื่อละไปทำอย่างอื่น
อืม
บางคนก็สิบนาทีอย่างน้อยโยมอ่านให้มันต่อเนื่องอย่างน้อยทั้งหนึ่งบทได้ไหม
ครับ
หรือกว่านั้น สองบทสามบทหรือถ้าอ่านโดยที่ว่าทั้งเล่มเลย
อืม อ๋อไม่วอกแวก
รวดเดียวเลย
ครับผม
หนึ่งชั่วโมง เขาเรียกว่า มีสติแล้วก็รู้ตัวถึงการอ่านเป็น เป็นเป็นอารมณ์หลักอย่างเดียวเลย โดยที่ไม่
อืม
แวบไปอย่างอื่นแวบไปอื่น
ครับตั้งมั่นเลย
ถ้าได้ต่อเนื่องเลยหนึ่งชั่วโมงจบเล่มแสดงว่าสมาธิเราตั้งมั่นหนึ่งชั่วโมง
อ๋อครับครับ
แต่โยมลองถามตัวเองสิโดยทั่วไปเนี่ยนะอ่านหนังสือเนี่ย สิบสิบห้านาทีก็เดี๋ยวพักก่อนนะกินน้ำนะ
<laughs> บางทีสองนาทีก็
ดื่มน้ำ
<laughs>
เพราะฉะนั้นในเรื่องกรรมฐานในอานาปานสติเนี่ยจะเน้นตรงที่ ขั้นแรกเนี่ยต้อง ต้องต้องหนักแน่นต้องมีสติรู้ตัวจำเพาะลมหายใจ
อืม
อ่าส่วนมากเดี๋ยวก็ไอ้ที่เรานั่งอ่านหนังสือแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวเปลี่ยนอิริยาบถนะ อ่า เดี๋ยวเราก็จะติดนิสัยเวลานั่งนั่งรู้ตัวเอ๊ะมันเมื่อยเปลี่ยนหน่อยขยับหน่อย ต้องไม่ขยับเลยอ่าอาการทั้งร่างกาย
อืม อ๋อ
คือเราถือว่าเราต้องตั้งสัจจะ อ่า
อืม
ตั้งสัจจะว่าเราจะอยู่กับลมหายใจอย่างเดียวอย่างอื่นไม่สนใจ
อืม
นะ ซึ่งอันนี้มันจะทำให้เกิดความรู้ตัว
อืม
ความรู้ตัวที่มันมีกำลัง
อืม
ข้างในนะรู้ตัวโดยที่ไม่วอกแวกอ่าแล้วเดี๋ยว อาจจะอธิบายภายหลังอ่าว่าไม่วอกแวกเป็นไงเพราะฉะนั้นเราก็รู้ตัวว่าลมหายใจเข้าเป็นยังไงมีสติรู้ตัวจำเพาะลมหายใจ ก่อนหลับตานะเราลืมตาเรารู้สึกตัวทั่วพร้อม
อืม
รู้สึกตัวทั่วพร้อมเราจะเหมือนกับว่า เห็นจากความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอันเป็นภายนอก
อืม
นะ อ่าโดยมากที่เราเห็นกันเห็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 นกายเห็นใจเนี่ยเราเห็นจากความรู้สึกตัวทั่วพร้อมที่เราตื่นขึ้นมา
ใช่ครับ ครับ
แล้วมันเห็นจากเหมือนกับเห็นเหมือนกับ
เห็นภายนอกอืมครับผม
จากภายนอก ข้างในมันยังจมอยู่จิตใต้สำนึก
ถูกต้องครับ
มากกว่า ห
ครับ
กถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
เพราะนั้นตัวเนี้ยเราต้องหัดมีสติรู้ตัว อันเป็นภายในคืออะไรลมหายใจไง
อ๋อใช้ลมหายใจ
เพราะลมหายใจเนี่ยมันเข้าไปข้างในไง
ครับ
ถ้าเรารู้ตัว อ่าวันนี้ก็ใช้คำว่ามีสติให้ดี รู้ตัวตอนนี้เรียกรู้ตัวละเวลาเรานั่งเรียกรู้ตัว
ครับ
แต่เวลาเราลืมตาเนี่ยเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวถึงตัวเองอิริยาบถต่างๆแต่พอหลับตามีสติรู้ตัวจำเพาะลมหายใจ ทำยังไง
อืม
มีสติให้ดีรู้ตัวให้ดีใส่ใจ อยู่กับลมหายใจให้ดีไม่วอกแวก
ครับผม
ตอนเนี้ยเราจะเห็นว่าท้าทายมากเลย พอบอกรู้ตัวอยู่กับลมหายใจไม่วอกแวก มันเหมือนเขย่าเขย่าหน่อยๆอ่ะ
<laughs>
ข้างในเนี่ย
เออครับ
เพราะว่าบางคนฝึกแต่รู้สึกตัวเนี่ยนะเขาจะรู้สึกตัว
อ่า
อ่าอะไรเกิดขึ้นเขาก็รู้สึกตัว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 
ครับ แต่เขาไม่เคยฝึกรู้ตัว
แต่นั้น แต่เขาไม่เคยฝึกรู้ตัวอยู่แค่สำรวมอยู่ข้างใน
<laughs> อ๋อครับครับ
กำลังเลยไม่มีแต่ถ้าจะรู้ตัวข้างในแล้วไม่ฝึกรู้สึกตัวข้างนอก มันก็ มันก็เหมือนกับว่า
เพ่งไป
มีแต่สมาธิแต่ว่ามันไม่มี
ไม่มีปัญญา
ไม่มีวิปัสสนาเห็นกายเห็นใจนะ
ครับครับ
แต่ตอนที่เราฝึกสมาธิเราก็เน้นสมาธิแต่เป็นสมาธิแบบรู้ตัว
ครับ
รู้ตัวและเห็นด้วยรู้ตัว
ครับผม
โดยมากเราจะเห็นด้วยนั่งดูลมหายใจนั่งเพ่งลมหายใจ อันนั้นก็เลยมันก็เลยบางคนก็บอกเพ่งไม่ดีนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้ารู้ตัวแบบใส่ใจเนี่ย
อ่า
ใจมันจะใจจดใจจ่อไม่วอกแวก
อ่า
เหมือนกับอะไรจิตรกรวาดภาพเนี่ยนะเขาวาด
อ่า
มือเขาเคลื่อนไหวนะ
ครับ
ไปถามจิตรกรที่มีชื่อเสียงนะเขาวาดภาพบางทีต่อเนื่องเลยครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ขณะนั้นน่ะมือเคลื่อนไหวใจเขาไม่วอกแวก
อ่า
แล้วตรงที่ใจไม่วอกแวกเนี่ยเขาสามารถพิจารณาได้ด้วยว่าภาพตรงนี้
สวยไหมอะไรยังไงอืม
น้ำหนักหนักเบาแรงไงไงเขาพิจารณาจากไม่วอกแวกนะนั่นน่ะไม่วอกแวกก็คือมันจะเกิดตัวรู้ขึ้นมา ตัวญาณเกิดขึ้น
อืม
นะ
อืม
อ่าแต่ถ้า ในการนั่งสมาธิอ่า ถ้าโยมหัดรู้ตัวอยู่กับลมหายใจไม่วอกแวก
อืม
มันจะเกิดการพิจารณาลมหายใจ
อ่าครับ
หนักอย่างไรเบายังไงละเอียดยังไงแล้วที่สำคัญมันจะเกิด อ่าเรียกว่าอ่าลมหายใจที่เหมือนเป็นปฏิภาคนิมิต
อืม
คือไม่ใช่แค่หายใจเข้าคือถ้าในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยเราฝึกแค่รู้สึกตัวว่าหายใจก็พอละ
อ่าหรือว่ากำลังหายใจอยู่
แต่ถ้าจะเอาอานาปานสติที่ที่เต็ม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 เลยนะรู้ตัว
เข้มข้น
หายใจเข้าแล้วเรารู้ไงว่าเรารู้ตัว อ่าแล้วมันใช้ได้หนึ่งไม่วอกแวก
อืม
สองผลจากการไม่วอกแวกเนี่ยลมหายใจมันจะเป็นปฏิภาคนิมิต
อืม
มันจะไม่สายไปสายมา อ่าเขาเหมือนกับ
อ๋อครับ
อ่าบางทีท่านก็เหมือนเปรียบเหมือนกับเส้นด้ายที่หย่อนลงไป
อืม
หย่อนลงไปทอดสมอลงไปในในในใจของเราทอดสมอ
อ๋อใช่หลวงพ่อเคยสอนครับ
แล้วเราก็รู้ตัวอย่างเงี้ย
อืม
ใหม่ๆได้สองนาทีก็เก่งแล้ว นะเพราะไม่เคยหัดเคยแต่รู้สึกตัว
ภายนอกครับอืม
อ่าแต่รู้ตัวข้างในถ้าไม่มีเนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่รู้ตัวข้างในเราไม่แข็งแรง พอมีอะไรโมโหอารมณ์กระทบมันมันมันโกรธยังโกรธหงุดหงิดง่าย
อืม ครับ
แต่ถ้ารู้ตัวข้างในนะอารมณ์ก็ส่วนหนึ่งเลยทันทีพอมันจะมาปั๊บอารมณ์ครอบงำไม่ได้เลย
แยกกันเลยครับอืม
แต่ถ้าเรายัง แค่ตั้งบังเกอร์อยู่แค่พารู้สึกตัวภายนอกทำให้รู้สึกตัวมันก็ทำให้เหมือนกับเออสงบแต่ว่า อารมณ์นะลึกๆเนี่ยบางทีมันผุดขึ้นมา
ใช่ครับ
เพราะนั้นเราจึงต้องฝึกจากรู้สึกตัวภายนอกในเบื้องต้นในในเส้นทางการปฏิบัติในชีวิตประจำวันแล้วก็มีสติรู้ตัวภายใน จริงๆในนี้ในสติปัฏฐานสี่ท่านใช้คำว่าสติสัมปชัญญะเป็นทั้งภายนอกและภายใน
ครับผม
แต่นี้เมื่อเราฝึกกับอานาปานสติมันจะมันจะ
เป็นภายนอกภายใน
มันจะเป็นภายในได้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 เข้มแข็งแล้วก็มีสติรู้ตัวอยู่กับลมหายใจ
อืม
ไม่วอกแวกอ่าญาติโยมก็ลองดูไม่วอกแวกเลย เห็นไหมว่า ลมหายใจเคลื่อนแต่รู้รู้ตัวจากไม่วอกแวกมันจะมี รู้และเห็นจากข้างใน แล้วมันเห็นอะไรรู้ไหมมันไม่ได้เห็นจากลมหายใจอย่างเดียวนะ
อืม
มันเห็นอย่างวอกแวก <laughs> เพราะนั้นตรงเนี้ย หลวงปู่ใช้คำว่าไม่วอกแวก
อ่าครับ
แล้วไม่สงสัย แล้วก็ไม่ต้องไปพะวงถึงความรู้สึกตัว
ภายนอกครับ
นั่งยังไงขยับไงคือ
อืม
เราต้องจัดตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ
แล้วพอหลับตาแล้วต้องมีสัจจะเลย
อืม
ครึ่งชั่วโมง อ่าเราก็เอาตามกำลังดิถ้าไม่ไม่เอาสิบห้านาทีก็ได้
ไม่ขยับ ครับไม่ขยับเลย
นะ พอไม่วอกแวกแล้วตอนนี้ มันจะเกิดการ การพิจารณาธรรมพินิจพิจารณาลมหายใจ
อืม
แล้วจากนี้เนี่ย สมมติว่าโยมฝึกจนชำนาญเนี่ย โยมก็ เวลาต่อไปนั่งสมาธิเนี่ยแค่บอกไม่วอกแวกปั๊บเข้าไปข้างในเลย
อืมสาธุครับ
แล้วเขาก็จะเกิดการพิจารณาทันที พิจารณาใครคนนี้ที่นั่ง นั่งอยู่ ยืนอยู่เดินอยู่ พิจารณาถึงอะไรต่างๆที่มากระทบเอ๊ะมันเป็นคนละส่วนนะ อ่าถ้ารู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยมันยังไม่พิจารณา มันแค่อยู่กับความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วก็เหมือนกับมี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 บังเกอร์หรือมีอะไรต่างๆ
อืม บังเกอร์ อ่าอ่า เป็น
เป็นเกราะคุ้มครองอยู่แต่มันยังไม่พิจารณา
เกาะใช่ครับใช่ครับ เหมือนกับ
แต่ถ้าจะให้เกิดการพิจารณาต้องมีสติรู้ตัว รู้ตัว ในขณะนั่งเรารู้ตัวอยู่ลมหายใจ
ครับ
แล้วพอเราชำนาญต่อไปรู้ตัวอยู่ตรงที่ไม่วอกแวก
อ๋อ อ
แล้วพอในชีวิตประจำวันปั๊บเรามีรู้สึกตัวภายนอกสติรู้สึกตัวเห็นกายเห็นใจเติมคำว่าไม่วอกแวก
เข้าไปข้างในด้วยครับอ่าครับครับ
เออ มันจะเกิดสัมมาสมาธิได้ง่ายได้เร็ว
อืม
คือรู้สึกตัวทั่วพร้อมสติรู้สึกตัวพร้อมเป็นกลางๆมันก็เกิดสัมมาสมาธิแต่ว่ามันเกิดเกิดเกิดนานๆที่เกิดที่
ใช่ใช่ครับ
เอ่อแล้วก็เกิดได้ประเดี๋ยวเดียว เพราะนั้นเพราะว่ามันมันมันขาดตั้งมั่นสติสัมยาภายในงั้นเราก็ต้องมีทั้งสติสัมยาภายนอกภายใน วันนี้โยมลองไปฝึกทัวฝึกดูนะจะทำจะพูดจะคิดรู้สึกตัวให้ดีมีสติให้ดีเห็นกายเห็นใจเติมคำว่าไม่วอกแวก
อืม
โยมจะเห็นความมหัศจรรย์เลย มันจะเข้าสู่หนทางเลย
อืม อ๋อครับ
และต่อไปก็จะเป็นดวงตาเห็นธรรม
อ๋อครับ
พอเข้าใจนะ
ครับกราบสาธุธรรมครับหลวงพ่อครับ
อ่า
<laughs> อ่าถ้าผู้ชมรายการได้ เห็นเส้นทางแบบนี้เนี่ยก็คือก็น่าจะปฏิบัติได้ง่ายแล้วก็ไม่เนิ่นช้าครับ
และเดี๋ยวมันจะพิจารณาหยาบละเอียดลุ่มลึกไปโดยลำดับไม่ว่าแวกเนี่ยพออะไรเกิดขึ้น
ครับผม
อารมณ์มามันพิจารณาอารมณ์
ครับ
แล้วอารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปมันพิจารณาความเกิดขึ้นดับไป แล้วก็พิจารณาไม่ว่าแวกเนี่ยแล้วมันจะพิจารณาทวนเข้าไปเห็นว่าเหตุเหตุแห่งการที่เราไปไปไปพอใจไม่พอใจ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
อ๋อมีความอยากแล้วก็เกิดความอยากความต้องการเพราะว่าเราขาดสติวอกแวก
เห็น ครับเห็นเป็น
แล้วพอเราก็จะเห็นไปถึงเหตุแห่งเหตุแห่งทุกข์อ๋อเพราะเราข้างในยึดไม่ยอมวาง
อืม
เออ ไม่วอกแวกเนี่ยตัวเนี้ยหลวงปู่มีเขียนไว้ในหนังสือทางแห่งวิปัสสนามีหลายหลายหลายประโยคเลยท่านจะมีคำว่าไม่วอกแวกไม่วอกแวก
ครับ
อ่าตอนสมัยที่ท่านนำภาวนาเนี่ย มีสติให้ดีรู้สึกตัวให้ดีตอนแรกนะรู้สึกตัวให้ดีแต่พอต่อไปท่านจะรู้ตัวให้ดีรู้ตัวให้ดีลมหายใจเป็นยังไงอ่า
ครับผม อืมอืม ครับ
แล้วก็ไม่วอกแวก แล้วก็พิจารณาให้ดีมันมันไปของมันโดยอัตโนมัติเลย
อ๋อคือขั้นตอนก็คือรู้สึกตัวให้ดี
ขั้นแรกเราเรายังยังแบบ
แล้วก็
ยังมีความคิดฟุ้งซ่านเราก็รู้สึกตัวทั่วพร้อมไปก่อนรู้สึกตัวให้ดี
ที่กายนะครับหลวงพ่อ
เออที่กายไปก่อนแล้วก็ลมหายใจไปด้วยแบบคร่าวๆสบายๆผ่อนคลาย
ครับผม อ๋อครับ
แต่พอเราจะหลับตาเนี่ยตอนนี้มันจะเป็นมีสติให้ดีรู้ตัวให้ดีรู้ตัวให้ดีลมหายใจแต่ละขณะเป็นยังไงไม่วอกแวก
ครับ อ๋อ
อ่า
ก็แน่วแน่อยู่กับลมหายใจตลอดเวลาครับผม
อ่า ใช่ตั้งมั่นเลย
ครับ ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อมากครับถ้า ผู้ชมรายการคงได้ประโยชน์จากการสอนครั้งนี้ค่อนข้างมากเลยครับ ต้องขอกราบอนุโมทนาด้วยครับ
สาธุ